สวัสดีครับ ผมพีทจากบริษัท V-Tech นะครับ วันนี้เราจะมา test ปั๊มคาวาซาคาวาซากิจากรถขุดนะครับ รุ่น เค สาม วี หก สาม ดี ที นะครับ เดี๋ยวจะมา test ที่ลูกหลังก่อนนะครับ
ก็เราจะเริ่มจาก test ลูกนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นของรถขุด Caterpillar นะครับผมครับ ตัวนี้ มีน้ำมันซึมๆหน่อยนะฮะตัว test point ตัวนี้เดี๋ยวแจ้งลูกค้าให้เปลี่ยน เรามาดูกันครับผมครับ อันนี้คือปั๊มตอนท้ายนะครับผม ร้อยบาร์ครับสองร้อยบาร์สบายๆเลยสองร้อยกว่า อันนี้ก็เป็นปั๊มตอนท้ายนะครับไม่ได้มีรั่วซึมอะไรนะครับผมครับ จะสังเกตว่าตัว test point ตัวนี้มีน้ำมันซึมๆหน่อยนะฮะก็ไปเปลี่ยนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูเกียร์ท้ายตัวปั๊มช่วยตัวนี้ของตัว Caterpillar ตัวนี้ ตัว Cat สามหนึ่งสอง อ่ามาดูนะครับผมเกียร์ท้ายผมครับ เกียร์ท้ายแรงดันขึ้นนิ่มๆสบายๆเลยร้อยกว่าโอเค เดี๋ยวสักครู่ในคลิปวิดีโอต่อไปเราก็จะมา test ตัวตอนหน้านะฮะอันนี้ให้ดูแล้วผมครับไม่มีรั่วซึมเลยฮะ เมื่อกี้ก็เป็นน้องพีทน้องใหม่ของทางเรา